สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีข่าว สทป ผมนายสันชัยสมชาติ
และดิฉันนางสาวทิพย์ชายแก้ว
เราทั้งสองคนจะพาท่านผู้ชมทุกท่าน ไปรับฟังข่าวสารและประเด็นสำคัญในรอบสองเดือนที่ผ่านมาของชาว สทป กันครับ เริ่มที่ข่าวแรกกันเลยเนาะครับ วันที่ห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์วิจัยการผสมเทียมและเทคโนโลยีชีวภาพอุบลราชธานี โดยนายสัตวแพทย์ณรงค์กรเกษมสุข ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยการผสมเทียมและเทคโนโลยีชีวภาพอุบลราชธานี ร่วมกับนายสัตวแพทย์อานนท์เทืองสันเทีย ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวภาพการย้ายฝากตัวอ่อนและเซลล์สืบพันธุ์สัตว์ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอำนาจเจริญ และสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเมืองอำนาจเจริญ ออกปฏิบัติงานย้ายฝากตัวอ่อนโคเนื้อพันธุ์บราห์มันแดงนำเข้าจากต่างประเทศ ในแม่โคเนื้อตัวรับจำนวนเก้าโต โครงการเพิ่มศักยภาพการผลิตโคเนื้อด้วยเทคโนโลยีชีวภาพให้แก่เกษตรกรจำนวนสองราย หนึ่ง นายชนะแก้วศรีนวม สอง นายพลวิวัฒน์ชลาไล่ศรีใส พื้นที่อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ
มาเบิ่งที่ข่าวถัดไป วันที่ สิบแปด และวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์วิจัยการผสมเทียมและเทคโนโลยีชีวภาพสุราษฎร์ธานี โดยทีมส่งเสริมการผลิตแพะ ออกปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชดังนี้ หนึ่ง ตรวจท้องแพะที่ได้รับการผสมเทียมเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของนายวิสิตเตชะสิริโกศล ตำบลพรหมโลก อำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราช จำนวน สิบสาม โต ผลตั้งท้องห้าโต พร้อมแนะนำการจัดการแม่แพะที่ตั้งท้องและบ่ตั้งท้อง สอง ทำการผ่าตัดเบี่ยงเบนลำลึงในแพะให้กับสมาชิกกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่แพะ ณ ฟาร์มนางบุญมีชูแสง อำเภอเชียงใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช จำนวนห้าโต พร้อมแนะนำการดูแลรักษาแผลหลังผ่าตัด และการใช้งานพ่อแพะที่ผ่านการผ่าตัดเบี่ยงเบนลำลึง สาม เหนี่ยวนำการเป็นสัดโดยใส่ฮอร์โมนให้กับแพะของนายฤทธิโชคศรีปาน ตำบลควนกด อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช จำนวนเก้าโต ตรวจระบบสืบพันธุ์แพะจำนวน สิบห้าโต พร้อมแนะนำโปรแกรมการผสมเทียมหลังจากการเหนี่ยวนำการเป็นสัด
ข่าวต่อไป วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวภาพการย้ายฝากตัวอ่อนและเซลล์สืบพันธุ์สัตว์ ร่วมกับศูนย์วิจัยการผสมเทียมและเทคโนโลยีชีวภาพสระบุรี ดำเนินการย้ายฝากตัวอ่อนโคนมแช่แข็งที่ผลิตโดยวิธี โอ พี ยู ไอ วี เอฟ ให้แก่แม่โคตัวรับจำนวนทั้งสิ้น สิบเจ็ด โต จากจำนวนแม่โคตัวรับที่ถูกเหนี่ยวนำการเป็นสัดจำนวน ยี่สิบสาม โต ในฟาร์มเครือข่ายปรับปรุงพันธุ์ปศุสัตว์โดยใช้เทคโนโลยีชีวภาพจำนวนสองฟาร์มในพื้นที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา
ข่าวต่อไป วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชุดบูรณาการทำงานของสำนักเทคโนโลยีชีวภาพการผลิตปศุสัตว์ ประกอบด้วยผู้อำนวยการศูนย์วิจัยการผสมเทียมและเทคโนโลยีชีวภาพพิษณุโลก ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและผลิตน้ำเชื้อแช่แข็งเพาะพันธุ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และหัวหน้ากลุ่มวิจัยการผลิตและมาตรฐานน้ำเชื้อ ร่วมกับปศุสัตว์จังหวัดเพชรบูรณ์ และหัวหน้าด่านกักกันสัตว์เพชรบูรณ์ เข้าร่วมตรวจสอบเคลื่อนย้าย และจำหน่ายน้ำเชื้อเพาะพันธุ์สัตว์ในงานเทศกาลโคเนื้อบึงสามพันประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ และสุ่มตรวจสอบน้ำเชื้อแช่แข็งในถังน้ำเชื้อของผู้ประกอบการทุกรายที่เข้ามาจำหน่าย จำนวนเก้าราย ผลตรวจสอบบ่พบผู้กระทำความผิดด้านกฎหมายน้ำเชื้อ
มาที่ข่าวสุดท้ายกันนะครับ การจำหน่ายน้ำเชื้อแช่แข็งเพาะพันธุ์กรมปศุสัตว์รายละเอียดดังนี้ครับ
เพื่อให้การส่งเสริมและสนับสนุนการขยายพันธุ์สัตว์ด้วยเทคโนโลยีชีวภาพ โดยใช้น้ำเชื้อพ่อพันธุ์สัตว์และ เอ็ม บรีโอ สัตว์แช่แข็งของกรมปศุสัตว์เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และตอบสนองความต้องการการใช้เทคโนโลยีชีวภาพของเกษตรกรหรือกลุ่มเกษตรกรเพื่อผลิตปศุสัตว์ได้ครอบคลุมทุกพื้นที่การเลี้ยงสัตว์ ทางสำนักเทคโนโลยีชีวภาพการผลิตปศุสัตว์ได้มีการจำหน่ายน้ำเชื้อแช่แข็งและ เอ็ม บรีโอ ให้แก่เกษตรกรผู้สนใจสามารถรับบริการได้ที่ศูนย์วิจัยการผสมเทียมและเทคโนโลยีชีวภาพทุกแห่งทั่วประเทศค่ะ รายละเอียดสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของสำนักเทคโนโลยีชีวภาพการผลิตปศุสัตว์ได้เลยค่ะ
ทั้งหมดนี้เป็นข่าวสารของชาวสทปส่งถึงเกษตรกรทุกท่านก่อนจากการเมื่อนี้ฝากถึงเกษตรกรทุกท่านให้เฝ้าระวังสัตว์เลี้ยงของท่านขอให้ปลอดภัยจากโรค lumpy skin
ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า บ่ประมาท การ์ดอย่าตก เทคโนโลยีก้าวล้ำ
เทคโนโลยีก้าวล้ำนวัตกรรมก้าวไกลปศุสัตว์ไทยก้าวหน้าสวัสดีครับ
นวัตกรรมก้าวไกล ก้าวหน้า